เอาละค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่สนใจเข้ามาเรียนนะคะ สร้างคนสร้างผลงานนะคะ สร้างคนนะคะ สร้างคนนะคะ แล้วก็สร้างผลงานนะคะ สร้างคนและสร้างผลงานนะคะ เดี๋ยวพี่คิมลดเสียงฟุตบอลลงหน่อยนะคะ อาจจะดังไปหน่อย ฟุตบอลนะคะสวีเดนนะคะสวีเดนชนแข่งกับ สวิตเซอร์แลนด์นะคะ The Nation League นะคะนะคะ The Nation League นะคะ Qualification นะคะกรุ๊ป B นะคะกรุ๊ป B นะคะสวีเดนชนแข่งกับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ สร้างคนนะคะ คอร์สของพี่คิมที่สอนนะคะที่สอนนักเรียนนะคะที่สอนนักเรียนก็คือสร้างคนสร้างผลงานนะคะ สร้างคนแล้วก็สร้างผลงานนะคะ <laughs> ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะในการ สอนการเรียนรู้เกี่ยวกับการสร้างคนนะคะสร้างคนสร้างผลงานนะคะสร้างคนสร้างผลงานนี้มันมีความหมายเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวปิดหน้าต่างแป๊บเดียวฝนตกฝนตกแรง ลมแรงฝนตกแรง ลมแรงนะคะเพื่อนๆลมแรงแล้วฝนตกแรงด้วยนะคะลมแรงฝนตกแรงนะคะ การสร้างคนนะคะพี่กิฟมายืนตรงนี้เพราะว่าอะไรว่าได้อาศัยใช้ไฟนะคะไฟพอสว่างได้ส่องเห็นหน้าเห็นตากันบ้างนะคะ นะคะ การสร้างคนนะคะสร้างคนแล้วก็สร้างผลงานนะคะ ในระบบ เอ ไอ System ทุกอย่างนะคะ Consultant ธุรกิจ Business เกี่ยวกับ Network Marketing Consult เลยนะคะทำทำธุรกิจทุกอย่างนะคะทุกวันนี้นะคะการสร้างคนแล้วก็สร้างผลงานเนี่ยมันควบคู่ไปด้วยกันนะเพื่อนๆนะคะไม่มี ยุคนี้สมัยนี้นะคะส่วนมากประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคนอยู่ในวัยที่สี่สิบอัพนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้นะคะมนุษย์ในโลกใบนี้มีประมาณ สองแสน สองแสน trillion billion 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 trillion สองแสนล้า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 นคนนะคะมนุษย์ในโลกใบนี้นะคะเพราะบางคนไม่รู้เรื่องระบบ เอ ไอ เลยนะคะวัยรุ่นบางคนไม่รู้เรื่องระบบ เอ ไอ นะคะบางประเทศนะคะแล้ว ในประเทศที่เจริญแล้วนะคะในประเทศที่เจริญแล้วนะคะ ก็ วัยสี่สิบอัพยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับระบบ เอ ไอ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะการสร้างคนสร้างผลงานเนี่ยมันสำคัญที่สุดนะคะให้เขาไปต่อยอดในการทำมาหากินให้เขาไปต่อยอดในการเริ่มต้นชีวิตของเขาได้นะคะไม่ว่าเขาจะ ยังไม่ทันได้เริ่มต้นหรือว่าธุรกิจรุ่งนะคะหรือว่าธุรกิจล้มนะคะมันมันมันเป็นการที่เราได้ ก็ได้บุญนะคะได้บุญ นะได้บุญที่ได้สามารถช่วยคนได้นะคะช่วยคนได้ในเรื่องให้วิชาความรู้นะคะให้วิชาความรู้เกี่ยวกับระบบการศึกษานะคะ สร้างคนนะคะสร้างคนสร้างผลงานนะคะสร้างคนแล้วก็สร้างผลงานคนที่เราสอนไปเราสร้างเขาเราปั้นเขาฮะเราแกะเราเกา consult ให้เขาหมดทุกอย่างนะคะเราสร้างเขาเราประดิษฐ์เขาอะค่ะเหมือนแบบพี่คิมประดิษฐ์ประดิษฐ์ คนขึ้นมาหนึ่งคนเนี่ยค่ะ ให้เขาสามารถไปช่วยเหลือตัวเองได้ให้เขาสามารถใช้ ความรู้ที่ได้จากเราไปนะคะทุกขั้นตอนนะคะแล้วเขาสามารถเข้าไป ทำธุรกิจของเขาได้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบมันมันใจฟูนะคะใจฟูนะคะเพื่อนๆนะคะ การสอนการ training การ coaching ทุกอย่างนะคะมันอยู่ที่ นักเรียนด้วยนะคะนักเรียนว่าสนใจและเอาใจใส่ขนาดไหนนะคะนักเรียนที่สนใจนะคะนักเรียนที่สนใจนะคะจะเอาใจใส่จะตั้งใจกอบโกยวิชาขนาดไหนนะคะส่วนพี่คิมและคณะอาจารย์นะคะ ถ้าสอนคนไทยพี่คิมก็เชิญอาจารย์ท่านมาสอนด้วยนะคะแต่ถ้าคนไทยที่ นะคะความรู้ยังน้อยแล้วก็ไม่มีพื้นฐานทางด้านระบบ เอ ไอ นะคะทุกอย่างนะคะพี่คิมจะเป็นคนที่เริ่มต้นแกะเกาให้หมดทุกอย่างเลยนะคะในการ consult เริ่มต้นตั้งแต่แกะเกาตั้งแต่คุณ zero นะคะชีวิตของคุณ zero คือศูนย์คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยในระบบในระบบเกี่ยวกับการทำธุรกิจในระบบเกี่ยวกับ เอ ไอ Network Marketing นะคะในฐานะที่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะพี่คิมจะเป็นผู้ สอนเป็นผู้บรรยายเป็นผู้แกะเป็นคนที่แกะและเกาให้ทุกอย่างนะคะแกะเกาจี้เลยนะคะจี้ตัวต่อตัวเลยนะคะจี้ตัวต่อตัวเลยนะคะนะคะนะคะก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้ในเรื่องการทำธุรกิจในระบบ เอ ไอ นะคะทุกวันนี้นะคะ เอ ไอ มันมีหลายค่ายมากนะคะมีหลายค่ายแล้วก็มีให้เราเลือกนะคะแต่ค่ายดังๆก็มีประมาณ มา ไม่ถึงสิบค่ายอ่ะไม่ถึงสิบค่ายนะคะอย่าง Google Microsoft Word เงี้ยฮะแล้วก็ Meta หรือ Amazon หรือเอ่อนะคะเอ่อ Nvidia อะไรพวกนี้นะคะก็มันไม่มีไม่มากเท่าไหร่นะคะที่จะให้คุณได้แบบ <sighs> ค่ะ จะให้ทำให้คุณแบบเก่งให้คุณรู้ทุกอย่างนะคะบางคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะพี่คิมจะสอนให้ตั้งแต่คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะว่าการเริ่มต้นของ เอ ไอ ทำยังไงทำไงนะคะเราจะเลือกเอาในระบบของ เอ ไอ เข้ามาช่วยประกอบในชีวิตประจำวันในธุรกิจชีวิตประจำวันของคุณอย่างเงี้ยเราจะทำแบบไหนนะคะการยกระบบ เอ ไอ ทุกอย่างนะคะเข้ามาสอนตั้งแต่คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะพี่คิมจะสอนให้ตั้งแต่พื้นฐานยันคุณเก่งจบหลักสูตรนะคะนะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับระบบ เอ ไอ นะคะ มันมีขั้นตอนเยอะมากนะคะ มันไม่ใช่ว่าเออเรียนแค่สามวันจบ เรียนแค่หนึ่งอาทิตย์จบนะคะ มันยาวมากนะคะ แล้วมันจะยาวไปถึงอนาคตเลยนะคะ จากปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะคะ มันยาวไปถึงอนาคตเลยนะคะ ในการเรียนรู้เรื่องระบบ เอ ไอ ทำการตลาดวิเคราะห์การตลาดศึกษาการตลาดนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ บางคนไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ บางคนอยากทำธุรกิจ แต่ไม่รู้จะใช้งานยังไง ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มต้นแบบไหนนะคะ อยากทำธุรกิจนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น เห็นเขาทำอะไรรุ่งก็อยากจะทำกับเขานะคะ อยากแจ้งเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนที่ต้องการที่จะอยากจะแก้ ที่อยากจะแจ้งเกิด เออ ภาษาไทยตกตกหล่นหล่น <laughs> ภาษาไทยพูดภาษาไทยตกตกหล่นหล่นนะ เออ นะอยู่เมืองนอกนานก็อย่างนี้เนาะ เออลิ้นไก่มันรัวนะคะพูดทำเวลาพูดแข่งกับเวลาด้วยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ในฐานะที่ประมาณนะคะประมาณนะคะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ คนไม่รู้จักระบบ เอ ไอ นี่เยอะมากเยอะมากเยอะมากในโลกใบนี้นะคะ โลกใบนี้มีมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็มีบัตรประชาชนเนี่ยนะคะ ไม่ต่ำกว่าสองแสนล้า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 นนะคะ billion แล้วก็เป็น trillion แล้วก็เป็น trillion นะคะเริ่มเป็น trillion นะคะมนุษย์ในโลกใบนี้ไม่มีใครรู้ระบบ เอ ไอ หมดทุกคนนะคะ พี่คิมสามารถสอนคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลย คุณต้องการอยากเรียนรู้ คุณต้องการเอาไปใช้งาน เอาไปปฏิบัติงาน เอาไปทำการค้าการขายทำธุรกิจกับคุณได้นะคะ ให้ทักเข้ามานะคะ เพราะว่าระบบของ เอ ไอ นะคะ มันซับซ้อนมาก มันมีหลายขั้นตอนมันซับซ้อนมากนะคะ ถ้าจะมาพูดในเวลานี้จะไม่กี่นาทีเนี่ย มันมันมันไม่ละเอียดนะคะ ต้องเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่สนใจนะคะ สร้างคนสร้างคนสร้างผลงาน สร้างคนสร้างคนให้คนแจ้งเกิดได้ สร้างผลงานคือเอาผลงานทุกอย่างมา ให้คนที่เขาจะเรียนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย สามารถนำไปประกอบกิจการของเขาได้นำไปฟื้นฟูชีวิตของเขาได้นำไป แจ้งเกิดได้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะระบบ เอ ไอ ระบบ Network Marketing ทุกอย่างเลยนะคะก็ให้ทักเข้ามานะคะเพื่อนๆทักเข้ามานะคะ แล้ว inbox เข้ามาพี่คิมจะอธิบายให้หมดทุกขั้นตอนนะคะก็จะมาพูดในไลน์นี้มันแบบพูดนานไม่ได้เพราะว่ามันทำเวลาเหมือนกันใช่ไหมคะ แล้ววันพรุ่งนี้ว่างๆเดี๋ยวพี่คิมจะสอนให้อีกครั้งนึงนะคะ จะรีวายแล้วก็สอนให้อีกครั้งนะคะเรื่องเกี่ยวกับการทำการตลาดในระบบ เอ ไอ นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอเคเนาะแค่นี้นะ บาย